สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ 70 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ ถูกใจอย่างแรง บุ๋มปนัดดาฝากข้อความถึงคนแซวแต่งหน้าลุยน้ำ แม้ท้องอยู่ก็ไม่หวั่นพร้อมลุยลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านน้ำท่วมสำหรับบุ๋มปนัดดาพร้อมเป็นสะพานบุญให้ทุกคนทั้งประเทศได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยด้วยกัน โดยสาวบุ๋มได้โพสต์อินสตาแกรม อัปเดตสถานการณ์ต่างๆอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดแม่บุ๋มโพสต์ภาพเผยหน้าสวยๆของตัวเอง พร้อมแคปชั่นระบุว่า มีคนแซวในโซเชียลว่าแต่งหน้าไปลุยน้ำเผื่อไว้ถ่ายรูป อยากจะบอกว่าเครื่องสำอางมันมี SPF ที่ช่วยป้องกันแดดได้และที่สำคัญหนูก็อยากจะสวยไปเจอผู้ประสบภัยเขาจะได้แยกออกว่าใครมาช่วย ใครประสบภัยอยู่ และข้อสุดท้ายคือหนูนางงามเก่านะพี่ ต่อให้เป็นเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว แต่งหน้านิดหน่อยมันก็สวยได้อยู่นะพี่ ทนทนดูหน่อยนะคะ หนูกดได้เท่านี้จริงๆ ต่อให้น้ำมิดหัวหนูก็สวยอยู่ค่ะ ไปหนองคายก่อนนะ งานนี้ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมากแห่กดไลค์ เห็นด้วยกับคุณแม่อย่างมากเลยทีเดียว